สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ เกิดมาก็เป็นคนบาปแล้ว โดยไม่ได้ทำอะไรเลยฉันใด เกิดใหม่ก็เป็นคนชอบธรรมแล้ว โดยไม่ได้ทำอะไรเลยฉันนั้น ความจริงจากพระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 22 ว่า เพราะว่าในอดัมคนทั้งปวงตายฉันใด ในพระคริสต์คนทั้งปวงจะได้รับชีวิตบังเกิดใหม่เหมือนพระองค์ฉันนั้น มนุษย์ทุกคนเกิดมาในสภาพบาป และแยกจากพระเจ้าในอดัม แต่ข่าวดีคือ พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้เรามีโอกาสที่จะย้ายจากการอยู่ในอดัมไปสู่การอยู่ในพระคริสต์ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเยซู เราจะได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ และได้รับชีวิตนิรันดร์ การอยู่ในพระคริสต์หมายถึงการได้รับการอภัยบาปทั้งหมด และมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกับพระเจ้า ในสถานะลูกพระเจ้าที่ชอบธรรม บริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 ได้บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และทรงนำเรา ย้ายเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระบุตรพระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ในพระบุตรพระคริสต์เราได้รับการไถ่บาป ชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ และได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นที่เราทำ เราได้รับการไถ่หมดเวรหมดกรรม เพราะได้อยู่ในพระคริสต์ไม่ใช่เพราะการประพฤติดี พระเจ้าอวยพรครับ